รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนานาวันนี้ผมมะเหมี่ยวศรีครับแหม หายหน้าหายตาไปนานครับครึ่งปีแล้วบรรยากาศวันนี้มาเยือนคลองเปรมครับออกตกปลาทริปแรกของปีเลย มากับโปโหน่งครับนี่ แล้วดูหมายฮะ โอ้โหสุดยอดหมายสวยงามมากหลอนๆวันนี้ ทีมงานสายหลอนแน่นอนไงก็ ฝากติดตามผลงานนะครับ นานๆตกทีงงไม่รู้ทำอะไร สู้ๆครับโอ้โห ครับผมวันนี้เรามาคลองเปรมนะฮะ นี่ทริปแรกของปี อะไร นี่ มีต้นโพด้วยงานงอกแล้วงานนี้ โอ้โหทริปสายหลอนนะฮะต้นต้นปีครับ มาแล้วครับไม้แรกครับโปโหน่งครับ ลุ้นกันปลาอะไร อีดอกปลาตะเพียน สวยงามครับแต้มแรกครับ มาแล้วเหยื่อมะเหมี่ยวศรีอีกแล้วเหยื่อเหลือ สูตรเด็ดตะเพียนซิ่งเอาแล้ว น่าจะไฟขาวหวานเจี๊ยบแล้วงานนี้ สูตรต่อไปครับผมอ่ะ อืม อือหือ ไหมหลอนครับไหมต้นโพ มาดูโปโนนครับผมนั่งแล้วโอ้โห ยอดเลยอ่ะ
แล้วเจอไกลทั้งวันเลยนะ
โอ้โหดอก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันตัวใหญ่ก็มาเดี๋ยวมันตำเดี๋ยวมีพ่อแม่มา ปลานิลตัวสองนิ้วโอ้โหน่าเกลียดมากเลยอ่ะครับ ซูนต่อไปครับ หมายหลอนต้นโพ เริ่มมีทิ้งของแล้วเนี่ย เฮ้ยหาไม่เอานั่นมาด้วย
เหยียบมันไว้
ผ้าไงผ้า
เหยียบมันไว้ก่อน
นี่นางฟ้ามาแล้วครับโอ้ ไอ้ห่าไม่มีสวิงมาด้วยเหรอเนี่ยหรือว่าหนงมีสวิงมาด้วยนะ
ไม่มีด้ามลืม
เอ้า
มาแต่หัว
มันมาไม่เตรียมหาอะไรมาเลยครับ
เดี๋ยวผ้าไปไหนวะ
นี่ไง
ผ้าจับ
ผ้าเอาไปไหนแล้วผ้า
มาแต่ด้ามลืมหัวมันไม่มา
อืม
เอ้ยมาแต่หัวด้าม
นึกว่ามีแล้วไม่เอาของกูมาแล้วเฮ้ยลืมหมดเลย สำคัญเลยนะ
นอนยากดีนะพี่
อืม เฮ้ยล่ำยาวอยู่ อะไรครับ
มา
หมายโพหลอน
อย่าไปบอกใครเขา
บอกมาแล้วมาเที่ยวเดียว <laughs> เดี๋ยวตอนมีคนมาถามบอกไม่ได้แล้วพี่ได้ตัวสองนิ้วเองต้องทำหน้าเศร้าด้วย มาแล้วครับมาจากสี่ครับ ปลาทูครับใส่ขาว โอ้โห บอกไม่กินไม่กินไปไง
ได้สองตัวเลย ค่าทำเนื้อ
มาแล้วครับนัวครับวันนี้ ปลานิลครับปลานิลครับ โดนหนุ่มเล่นแล้วอุ้ยลงน้ำอีกสัก ปลาอยู่ตรงนี้หาให้กูตีไปโน่นป่ะมันไม่มีปลาเลย นะครับ ไม่ได้โยนนะฮะ ปลาอะไรอ่ะ
ถ้าโผล่เหรอ
ตะพี ตะเพียนตะเพียนใหญ่
ยาวแต่
งอ ยอดครับผมตอนนี้ โปรหน่องเล่นคนเดียวเลยฮะ
อะไร
ทั้งนิลทั้งตะเพียน ตอนนี้ผมจะเริ่มลดคันเบ็ดแล้ว เริ่มขี้เกียจแล้ว เราได้ตัวเล็กไง สู้ต่อไปผมวันนี้ ลงแค่สามคันเองวิ่งไม่ทันนะครับ มาอีกแล้วครับ ปลาทูฮะงานนี้
เด็กๆไปน้อง
ได้แต่สายขาวปลาทูด้วย โอ้โหนี่คลองเปรม จะได้ปลานิลไหมเนาะ เตรียมใจด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่องมะเหมี่ยวศรีครับ เออเฮ้อไม่ไหวแล้ว ลงแกะเลยไม่ไหวแล้ว วางเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลาปลานิลนี่ทำไมไฟโน่นเป็นปลานิลนั่นเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงดีสองคันครับ เฮ้ยนู้นนู้น เหี้ย มันฉลาดเลยตัวเล็กก็มั้ง จะโดนปลาทูหรือเปล่างานนี้ ดูปนลงครับเอา เออ จิ๋วจิ๋ว ต้องเราปะ เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ไม่ติด วางก่อน สร้างกระแส ไงครับปนลงครับได้อะไรฮะ มาแล้วครับ ปลานิลตัวแรกครับ ไซส์มินิ <laughs> เจ็ดสองนิ้ว เวรกรรม อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอยากกินแล้ววะ สู้ต่อไปครับ ดูโปโลกันครับโอ้โห มาไหมฮะ อุ้ยสุดยอดเลยฮะ อะไรวะนะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า
ยิ่งตกยิ่งเล็กแล้วครับตอนนี้ครับ สู้ต่อไปครับผมว้าวโปโลมาอีกแล้วครับ สมอนิน <laughs> จิ๋วนินครับ หมายฮะต้นโพเรา หมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับไม่ค่อยมีคนตกกันตรงนี้ นี่ครับโอ้โห ตกไปแล้วเนี่ย เอาละครับ ปลาเล่นของโปโลอีกครับ นี่ ส่วนเขาไม่มีสีเหมือนเดิม นิ่งๆ <laughs> กินไว้กินไว้ ไม่ทัน โซนนี้ปลาเล็กเยอะครับปลาใหญ่ไม่มีเลย สายๆนี่จะประมาณสามโมงสี่โมงเนี่ย ปลาเริ่มหายแล้วกินน้อยลงแต่ปลาเล็กมันเข้าเลย ลุ้นกันครับ แวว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 อะไรวะน่ะ สิบตัวโลหนึ่งโลโอ้สุดยอด อะไรเนี่ยครับ แววแววแววเลยอ่ะ ปลาขาวบุบเวนก้าวเวนกำ ดูของเรา สองคัน หย่อนด้วยหย่อนแล้วติดแล้วโนม ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ต้องอยู่นี่นะ เลี้ยงมาก่อน เอาเครื่องผักไป
รั่วมาหมดเลยแผลสองคัน หลุดเหรอ
งับ งับ
งัดตะกั่ว ของงัดปลานั่นเลยไอตัวจิ๋วโอ้ยหูปนิน
หมดเลย
โอ้ยฆาตกรไอช่อนไอเลว
โอ้ตัวเป็นโลเลยเมื่อกี้
เออ
มันงับขาไอ้นี่ขาไว้ดูดิ
โอ้โหอดเลยอดเช่ เอ้ย
มันงับวิ่งเมื่อกี้
เออ ไปเลยครับปลาช่อนเล่นซะแล้วปลาตัวเล็กจัด
จะเอาคนละครึ่งเหรอโครงการคนละ
มาแล้วครับปลานิลครับโอ้โหเป็นไง แหม เจ้าพ่อโพครับตัวนี้ครับนี่ หมายดังคลองเปรมครับ ปลานิลปลานิลตัวใหญ่ตัวแรกนะเนี่ยปกติได้ตัวจิ้ว เป็นไงบ้างครับไม่กินเนี้ยฮะ <laughs> มันเยอะอยู่ใช่ไหมหาย โอ้โหสุดยอด แต่ละตัว ทำไมคนอื่นมาโพสแบบสองตัวโลสามตัวโลสี่ตัวโลอ่ะนี่สิบตัวโลไม่ถึงอย่างนี้ อะไรเนี่ย เอ้ยอยู่ว่ะ อยู่ด้วยอยู่ด้วย มาดูกันว่าปลามันจะใหญ่กว่าสองนิ้วไหมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดิม
ไซส์นางฟ้า ไอ้แต่ สองนิ้วสามนิ้ว
ใหญ่ที่สุด
แหมเปิดหัวตัวใหญ่หน่อยเดียวเองนะ ช่วงนั้นเองครับวันนี้ บนโหน่งเด่นมากครับ ยังไม่กล้า
เพื่อนจะมา
เอาแล้วเอาแล้วเกี่ยวแล้ว ตอนนี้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  วางเลยวางเลย ที่ใส่กระชังก็ลำบากลำบากอะไรอะไรมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห ใช้นางคว้า อะไรกันเนี่ย รวยอ่ะเทพเลยเทพอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ให้กินปากด้วย
พี่กินตาด้วย
กินตา
เอ้ยโหดร้ายทารุณ อีกแล้วครับคุณโหนงครับผม หลม อะไรของแก ตะเพียนป่ะน่ะ โอ้โห เหมือนตัวใหญ่ฮะอะไรไง ทิ้งดึงเป็นล้มเลยฮะ ตอนนี้เราปั้นเหยื่อให้แข็งนะ เพราะลูกปลามันเยอะลูกปลามันกวนอยู่ ลูกปลามีอยู่วะหรือหรือหมดแล้วจะได้ปั้นเหยื่อนิ่ม เดี๋ยวผสมเหยื่อนิ่มมา มาแล้วครับ โอ้โห ท้องกลาง ท้องกลางเหยื่อเรานะดูเลย โฟมจะใหญ่กว่าปากมึงแล้วโอ้โหดูกิน เอาครับสู้ต่อไปครับผม จะได้ไซส์ใหญ่ไหม วันนี้ ของเป็นของปลาใหญ่
บอกไว้สวย
ไม่สวย เฮียอะไรวะเนี่ย มันมาอยู่เปรมไหนวะเนี่ย คนละอยู่อยู่คนละคลองกับเราเปล่าวะ ของเราเจอลูกปลาถล่มตอนนี้ก็ เดินไปหาน้ำกินครับ เอ๊ะคลองเปรมเดี๋ยวนี้มันไม่มีรถพวกน้ำ รถพ่วงไข่น้ำมาขายแล้วเหรอ นั่งอยู่ยันเช้ายันครึ่งครึ่งวันกว่าแล้ว ไม่มีมาเลยอะ รถพ่วงไอ้ไอ้รถขายน้ำพวกเป๊ปซี่น้ำอะไรลำไยพวกอะไรเงี้ยไม่เห็นมีนะ ตอนนี้ก็เดินมา เดินไปเรื่อยครับหาร้านน้ำ เอาน้ำมาแค่สี่ขวดเอง โอ้ย บรรยากาศ ร้านปิดเป้าไม่รู้หายแล้วงานเข้าแล้ว เดินลุยต่อไปอีกยาวดูแล้ว ตอนนี้ก็เดินมาครับ ภาพจะสั่นๆหน่อยนะ ว้า เฮ้ย มีนี่มีร้านเตี๋ยวแล้วไม่รู้จะมีเปล่า ไปแล้ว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 อ๋อ ไปเลยอ่ะ เออมาแล้วมาแล้ว ดึงไปจะตกน้ำมาดูปลาครับตัวใหญ่หรือเปล่า นั่งถ่ายเลยทีเดียว วิวยูฮู
ไซส์ประจำท้องถิ่น
โอ้โห เพราะงั้นเนี่ยคนไม่เห็นมีใครมาตกเลยตรงเนี้ย หมายก็หลอนอยู่แล้ว หมายต้นโพครับแล้วมี
ปลาหลอย
ใครอะไรมาทิ้งเต็มเลย เจอปลาก็หลอน ตัวหนงอันนี้ สุดยอดมากครับ ตัวเนี้ย ลืมไปกดตกน้ำเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะ กดเปิดไม่ทันครับบ้านฟ้าบ้านฟ้าหมายต้นโพ ไม่กลัวหลุดครับผมอ่ะ มาแล้วเป็นไง
เอาโทรศัพท์มา
มาแล้วครับ อยากให้น้องไม่ขัดจัดให้เลยครับมาดูตัวเป็นโลเลยที่หาย อะไรเนี่ย มาแล้วครับบิ๊กดูครับผมงานนี้ สุดยอดมาก ดูโปนงโปนงว่าวแล้วฮะโอ้โห งานเข้าแล้วครับปลาดูครับ นึกว่าปลานิลไซโล คืนต่อไปครับผม Monster Fishing Thailand ครับ โอ้ ดูโปนงกันดีกว่าวิวยูฮู
ขอวัดจำนวนค่ะไม่ได้วัดไซส์
เอ๊ คนตกปลาได้น้อยจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ข้างหลังที่เป็นขยะนั่นคือแบบ ของเขาอยู่ตามศาลตามอะไรฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามบ้านตามอะไรพอพังชำรุดแล้ว เอาไว้ต้นโพ <laughs> คืออะไรไม่เข้าใจมันไม่ทิ้งไปวะ มาทิ้งต้นโพเนี่ยเอ้า ทั้งนั้นเลยอะ สายหลอนครับสายหลอนไหมหลอนบ้านฟ้า ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปบ่ายสองแล้ว ปลาเริ่มไม่กินแล้วครับตอนนี้นานๆกินที นั่งหลับกันแล้วมาดูโป๊โหน่งครับเล็กปลาอะไร ตะเพียนสายขาวเริ่มเข้าแล้วครับ โอ้โห นั่งนิ่งไปเป็นชั่วโมง นั่งหลับไปเลยอ่ะ ผมก็ตอนนี้เหลือสองคันละค่อยๆตกกันไปครับผม ร้อนร้อน น้ำแย่ครับผมสู้ต่อไปอ่ะ เป็นไงบ้างครับโอ้โห สายขาว ปลาลิงไปไหนวะ <laughs> พอมาก็ตัวเล็กไอ้ชิบหาย อ้าวอ้าวกินกินกินของเราก็กินนี่เดี๋ยวต้องจัดแล้ว มาแล้วครับโอ้โหเป็นไงสี่สองตัวเลยครับตัวเพียนซิ่งครับ ก่อนกลับบ้านครับโอ้โห ปลาลิงไม่มีแล้ว มีแต่ตะเพียนน้อย <laughs> ไปลุ้นกันต่อ มาแล้วครับปลาลงครับปลาลินครับโอ้โหถ่ายไม่ทันเลยทีเดียว นึกว่าจะไม่กินซะแล้วโอ้โห
ร่วงร่วง สาม
ข้างหลังนั่นนะคือพวกศาลพระภูมิพวกอะไรอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านที่แตกที่พังเขามาวางไว้ตรงเนี้ย <laughs> โอ้โหไปอะ สุดยอดครับผมไหมหลอน มากินดีครับแต่ว่า ตัวจะเล็กนิดนึงคลองเปรมบ้านเรา ทำไมคนอื่นเขาได้แต่ตัวใหญ่อะ มีเราได้ตัวเล็กๆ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 ไปไงสู้ต่อไปครับผมเหยื่อใกล้หมดละ มาแล้วครับ ภาพจะกระตุกกระตุกเลยนะ อากาศร้อนมากครับ ตอนนี้โทรศัพท์แย่เลย ปลานิลก็เริ่มจะตัวเล็กเหมือนเดิม <laughs> งานมาแล้ว <sighs> ยิ่งบ่ายยิ่งร้อนนึกว่าปลาจะใหญ่ ปลาก็เล็กเท่าเดิมอะครับคลองเปรมเรา นะครับ หมายบ้านฟ้า ปลากินเขี้ยวด้วยนะตัวเล็กไม่ใช่กินง่ายๆนะกินแล้วปล่อยกินแล้วปล่อยแบบต้องจับเบ็ดขึ้น คันรอเลยครับนี่ครับ ไป สู้ต่อไป แป๊บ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  อะไร ไม่ได้ด้วย อะไรวะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วโปนง
ร้อนได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูกูเล่นให้ป่ะเดี๋ยวมึงลงช้อนเปล่า ยกได้นะหนึ่งสอง วู้
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยปลานิลเข้าไอ้เหี้ย บึ้มแล้วบึ้มแล้ว
โอ้ยจะหลุด
ดูนะ ปลานิลด้วยครับ
อืม หลุดตัวนี้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ว่ะ อันนี้อยู่เฮ้ย ดวง ปลาเข้าครับตอนนี้
เออ
นี่
ตัวตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเล็กนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ตีเลยค่ะ
มาเป็นชุดมาเป็นชุดเอาครับ
ตีเลยคอมโบเลย
มามามา คอมโบอะ
เมื่อกี้มันดึงพร้อมกันเลยเนาะสามคน
ลิงตกน้ำเลย มาครับมาลุ้นกันครับปลาอะไรเนาะ
เคยพลาดเลยดึงเคยพลาดเนี้ย
ดึงหัวทิ่มหัวทิ่มแล้วปล่อย ปลาอะไรเนาะ <laughs> มาลุ้นกันครับปลาดุดหรือเปล่า เงียบแล้วไปแล้วว่ายสีสีอ่ะ ปึก อยู่อ่ะ <laughs> มันวัดวัดกลัวปลาติดแล้วเมื่อกี้กะปลาดูดแน่นอน <laughs> ฮ่าครับสู้ต่อไปครับผมจะหมดเวลาแล้วเอา เอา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 กินสองคันเลย ไปดูของเราทำไมของเราไม่กินนะหรือตีไกลไปหน่อย โปรโนอีกแล้วครับโปรโนอีกแล้วครับปลาอะไรฮะ โอ้โหใส่ขาวน้อย ปลานิล ทำไมคนอื่นเขาตกได้ตัวใหญ่ๆเขาไปโพสกันตัวใหญ่งั้นเลยอ่ะ
ขอซูมเอา เดี๋ยวเราซูมบ้าง
<laughs> เราซูมบ้างทำไมเราได้แค่ตัวน้อย อ่าของเราก็นิ่งเหมือนเดิมอะไรเนี่ย
ดึงเมื่อกี้น่ากลัว
อืม
อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แค่มันไม่ติดเฉยๆ
นี่ครับเหยื่อสูตรเด็ดเรา
อืม
น้ำตาลน้ำตาล คนชอบเยอะ แล้วก็อะไรไม่รู้ ลำระเบิดคนชอบเยอะ ประมาณเนี้ย
ให้เขารู้แค่นั้นแหละ
อืม มีอยู่แค่นี้แหละ มาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้ครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับน่านน่านลอกล้านลอกล้านใหญ่ด้วย มาลงซ้อมอ่ะเดี๋ยวกูเล่นให้
สองสองสอง
โห
เออ
จะบอกหลุดอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด
มาแล้วมาแล้วโปนง
หาโอ้โห ตัวนั้นก็ตัวเท่านี้แหละ
อืม
อื
อืม
ม
ก่อนกลับเฮ้ยมีใหญ่เว้ยไงคลองเปรม ไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่นะ นี่ครับ ก่อนกลับครับ
อืม
กับบรรยากาศของเปรมบ้านเราโอ้โห สามโมงแล้วครับเดี๋ยวก็เก็บเบ็ดกันแล้วไงก็อย่าลืมติดตามครับเมียวสี เมียวสีวาไรตี้แล้วมั้งเปลี่ยนชื่อช่องมาแล้วไม่รู้ช่องชื่ออะไรไม่รู้อะปวดหัว นะครับ อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยเกือบหลุดแล้ว
ตัวใหญ่
นี่หน่อยเดียวเอง
อืมดีนะตัดสินใจช้อนเนี่ย
ยกก็หลุดแน่นอน
อ้าวยังไงเนี่ยยังไง
รู้สึกท้ายไหม
อ่ะอีกชุดหนึ่ง
ก็เก็บเบ็ดแล้วตีใหม่หมดเลยนะพอ
อ่า อ่า
พอ
มัวแต่คุยปลาดินลงตบ <laughs> อ่าอ่าโอเคเอาเบ็ดขึ้นเลยดีกว่า
อืม
แล้วก็ตีชุดสุดท้าย โอเคครับผม สู้ๆปลาดุหรืออะไร
พี่ป๋าดูสินั่นน่ะเอาเอาเลย
โอ้โหตัวน้อยไอ้สัตว์
เอาอะไรมา
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
อย่างกัน เนี่ย
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
บอก ปลานินน้อย บอกคุยพาลูกพี่ มาแล้วปลานินปะ
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาฮะ
I could take this crowd from seeing to believing.
เดี๋ยวโป้ โหน่งจะไป หาทิ้งถังขยะ
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit.
ครับ เก็บขยะที่เอามาเรียบร้อย
So sharp, so freezing, so cold.
นี่ครับ
Behold, frostbite
อ๋อมีถังขยะอยู่นู้นโอเคครับผม
feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
ไงก็อยู่ตามน้ำ มะเหมี่ยวสีวาไรตี้
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
ครับ นานๆจะได้ลงคลิป
I just need a taste and my mind starts peeling.
ทีนึงครับ อ๋อ นี่คือทริปแรกของปีครับกับท
I don't pace myself, I got no kneeling.
ริปตกปลา นะฮะ
Got lust for change, I just love the feeling.
เดี๋ยวท ริปหน้าจะไปไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Uh.
subscribe ด้วยนะครับ
Got too
อื
Time, I'ma live up.
ว้าว
Head down, push forward through the tough times.
หืมอยาก กินนี้บ้าง
'Cause anything worth doing is a tough climb.
อ้าวทิ้งขยะเสร็จก็ มาเลยครับ
I ain't gonna give up. Got too little time,
ขอบิ๊กบิ๊กสักหนึ่งตัว
Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
นึกว่า อยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกันดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกันครับวันนี้ จะได้สักกี่ตัว นี่ครับ หมายดังคลองเปรมครับ เขาได้แต่ปลาใหญ่นะเดี๋ยวดูพวกเราได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเว้ยมีเว้ยมีเว้ย
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight,
โอ้โห สมอ
got reason. If they wanna go eat,
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมีตัวใหญ่สองตัว
coming for me, hope you're ready for a demon.
มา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 ตัวใหญ่มีสองสามตัวนะ
สี่ตัว
สี่ตัวโอเค
อืม
โอ้โหสวยงามครับผมวันนี้ สุดยอดเลยครับโป้หนงเราวันนี้โป้หนงเล่นคนเดียวเลย
สี่
เราเล่นแต่ปลาดูด แต่ตัวเล็กนี่ครับ
โอ้เทก่อนนะ มา อืมตัวนั้นตายแล้วเห็นเลย ตัวที่โดนปลาช่อนกัด
ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> หืม
ไส้แตกแล้ว
ต้องไงวะ
โอ้โหโอ้โห ฟ้าอะไรไงไปไหนละ
นี่ครับผมโอ้โหเป็นไง ตัวใหญ่สี่ตัวเท่านั้นตัวจะน้อยหนึ่ง
โอ้เหม็นเน่าเลยเว้ยเพิ่งอยากหาตัวนั้นตัวนี้
ฮะ ตัวไหนวะ
ตัวที่ตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหม็นเน่า
เราจะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวของแหวก
ตัวปลาซ่อนเยอะอ้าวไม่ไม่ทิ้งไปอ่ะ นั่นไง เนี่ย
เจอแล้ว เน่าแล้วอ่ะ ดูดิ แม่งเกลียดตัวใต้แตกเลย
ไปไปไป อือหือ
เอาน้ำแข็งโปะเลยไหม
ครับผม
เรื่องเย็น
สู้ๆ
I can feel the blood creeping up from the heathens.
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืม กดไลค์
Got will, got fight, got pride, got reason.
กดแชร์ กดติดตามและ กดรูปกระดิ่งเพื่อ
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
รับการแจ้ง เตือน ด้วยนะคะ
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.